วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิด FC Pass ของเดือนมกราคมในงบ 300
300
บาทนั่นเองฮะ ID Game by @oat บริการรับซื้อและขาย ID Game FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมมันมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ไอพี่ผมเป็นสายฟรีผมแบบว่าอาจจะแบบอยากเติมแต่งบไม่เยอะควรเติมอะไรดี ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเดือนละ300แล้วก็ถามว่าของที่ได้มาเนี่ยดีไหมมันก็จะมีทางด้านของ Special Reward ด้วยนี่เลยเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเล่นลุ้นการ์ดบวก8ด้วย ซึ่งก็อย่างที่บอกคือมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ของดีไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนขอมานานแล้วแต่ซึ่งเพิ่งจะมีโอกาสได้ทำให้ด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยสำหรับใครที่แบบว่ากำลังอยากได้เนี่ยคลิปนี้ลงไปเนี่ยมันน่าจะหมดแล้วก็น่าจะรอไปของเดือนกุมภาพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่ง FC Pass เนี่ยจะอยู่ที่ 299 บาทนั่นเองก็เตรียมกลม 300 เลยนั่นเองนะครับก็จะมีการทำภารกิจของแต่ละวันรายสัปดาห์ด้วยนะครับแล้วก็จะมี Champion Spin ซึ่งการหมุนตรงกงล้อตรงนี้ด้วยและเท่ากับ 2 in 1 นั่นเองก็จะได้ของข้างในด้วยแล้วก็หมุนตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ Special Reward ก็อย่างที่บอกกันคือถ้าเราเก็บครบเลเวล30เนี่ยเราก็จะได้ของนี้การันตีแน่นอนเลยนั่นเองนะครับแต่ถามว่าใครเป็นสายฟรีได้อะไรก็จะได้แถวล่างนั่นเองนะครับก็แล้วแต่เราเลยว่าเราชอบแบบไหนนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าถ้าสมมติใครกำลังคิดอยากจะเติมเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าที่สุดแล้วในงบ300 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็กดรับทั้งหมดไปเลยครับ เนี่ยมันก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเงินมันจะได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ถือว่าถามว่าดีไหมพี่ว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวกดตกลงรับไปเลยนะครับน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเรารับไอเทมก่อนตอนนี้เงินเรามีอยู่2 3 4แล้วกันนะคิดกันง่ายๆแล้วเปิดที่การ์ดเงินอันนี้คือต้องบอกเลยว่ามาจากการทำกิจกรรมล้วนๆเลยนะครับตลอด1เดือนเต็มๆเลยนะครับเลือกทั้งหมดเลยครับจาก2 3 4นะ มาดูว่าตลอด1เดือนเนี่ยเราก็เติม Champion Pass เนี่ยเราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับในงบ1เดือนของเราเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเฟ่ เปิบ ได้อยู่ประมาณ 16,000อู้ อันนี้จาก Champion Pass ได้ 16,000อ่ะไม่รวมทั้งอ๋ออันนี้ขออธิบายก่อนเมื่อกี้นะหมายถึงภารกิจใน FC Pass นะไม่ใช่ภารกิจแบบประจำวันนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับก็คือได้ 16,000ก็ไม่แย่นะแต่ว่าเรามันมีอันนี้อีกนะครับประเด็นเนี่ย อ่ะเราก็ต้องมาลุ้นสุ่มเงินอีกก่อนก็ได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ได้ 16,000แล้วก็จำไว้นี่น่าจะได้มาอีก 2,000 หรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นแวบๆได้มาอีก 2,000 ล้านเตรียมกลมก็คือเราได้มาจาก2 3 4 เป็น 18,000 ล้านนะครับแล้วก็ได้การนักเตะเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้มันหมดทุกใบด้วยนะครับก็คือเราจะมีการการันตีบวก8ไหมเดี๋ยวขอดูกันนะครับปึ๊บ มีลุ้นบวก8 1ใบ BTB เอ้ามันต้องได้2ใบเลยอีกใบหนึ่งไปไหนเนี่ยมันต้องได้2ใบนี่เอาล่ะพี่ว่ามันน่าจะค้างสักนึงก็น่าจะมันก็น่าจะเข้าแหละเพราะมันปกติมันต้องเข้าอยู่แล้ว2ใบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปเปิดพวกนี้ไปก่อนคั่นเวลาแล้วกันเอ้างงเลยนะเราติ๊กไปก่อนเลยแล้วกันพวกนี้โอ้โหงงเลยเกิดอะไรขึ้นกับเขานั่นน่ะ เราเปิดพวกนี้กันปึ๊บ ปังได้ไปโอ้โหปี โง่ได้ลูกกุลิต แค่นี้เลย 5,000 ล้าน 5,000 ล้านกับเงิน 18,000 เป็น 23,000 อ่ะ โหได้ 23,000 เองเหรอโอ้โหถือว่าน้อยนะแต่ว่าการ์ดพวกนี้ยังไม่เปิดนะยังไม่เปิดนะเอาละเราเปิดการ์ดกันต่อกัน ไอการ์ดพวกนี้ไม่เท่าไหร่นี่การ์ดของดีมอยู่ตรงนี้กระบอก7นะไป5ใบ24 TY ออกมาไอ้หนูถ้า24โอ้ไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นเนี่ย3ปีนี้แหละถ้าการ์ดใบนี้ขึ้นก่อนอ่ะอันนี้น่าจะ walk out อยู่นะพี่ว่าเนี่ย โอ้โหไม่ walk out ด้วยเป็นปี
Okay.
โอ้โห ซาอูนิเกรสครับโอ้โหอย่างไก่เลยใบนี้เรามาถึงใบสุดท้ายอีกใบหนึ่งมันน่าจะค้างอยู่น่าจะบักๆนะครับหรือถ้าใครแบบว่าเปิดได้อะไรก็คอมเมนต์ดูแล้วกันครับอันนี้ก็คือการ์ด5ถึง8ซึ่งอีกใบหนึ่งมันจะเป็นการตีบวก8นะเราก็เปิดไปเลยแล้วกันครับใบนี้ คนร่ำรวยมาเยอะแล้วครับใบนี้โป๊ะ บึ้โอ้โหเป็นปี VTR ครับเป็น ฟิลจาคิวก้าแต่ก็ยังดีได้บวก8นะถ้าพูดถึงคนงบน้อยอะเนาะโอเคเงินเนี่ยเราได้มาประมาณ 18,000 18,000 กับ 8,000 เป็น 26,000 ประมาณเตรียมโกคือ 30,000 อะน้อยคือ 30,000 ก็ถือว่าเอาจริงๆพี่ว่ามันจะมีอีกการ์ดอีกใบหนึ่งพี่ว่าถ้าประมาณเนี้ยได้ 30,000 ถือว่าไม่แย่นะเพราะว่าไอ้ 30,000 กว่ามันจะหาได้กว่าจะแบบอะไรได้เพราะว่าก็อย่างที่บอกคือเราต้องทำภารกิจในแต่ละวันด้วยอันนี้ก็คือเป็น part เราก็จะมีทางด้านของ SVP ด้วยนั่นเองนะครับก็ลองดูนะว่าคุ้มหรือเปล่าแล้วก็พี่นะว่าอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะคิดซะว่าเราได้ส่วนลดจากการขายของในตลาดแล้วก็ได้แบบว่ากิจกรรมใหม่ๆขึ้นมานิดนึงนั่นเองสำหรับใครที่เป็น SVP แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ซื้อทุกเดือนเนี่ยลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันหรือใครแบบว่าซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างก็ลองบอกกันด้วยว่าเพื่อนๆคนจะซื้อหรือเปล่าครับลองคอมเมนต์ดูไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ